สั้นๆสำหรับหุ้นนี้ ใครไม่ไหวไปก่อน เดี๋ยวออยจะอยู่รับมือเอง
ข้าบุรพา จะถือหอระเบิด บุกเข้าไปในกองค่ายของมัน ฝากห่อจดหมายไว้ให้ลูกข้าด้วย
มันออกไม่ทันแล้ว
ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
สวัสดีชาว MSTY ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่นะคะทุกช่วงอายุ วันนี้ออยก็จะมาสรุปพอร์ตการลงทุนของเราตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนธันวา สรุปแล้ว สิบ เดือนที่ผ่านมานะมีการบวกมีการลบปันผลออกมาถัวเฉลี่ยแล้วได้เท่าไหร่นะคะ ขาดทุนเท่าไหร่ เราได้ลงทุน MSTY ไปนะทุนของเราอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบสาม บาท ห้าสิบสาม สตางค์ เราขาดทุนทั้งหมด สามแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม บาท สามแสนคิดดู แต่ เราก็ยังให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่ามันออกไม่ทันแล้ว ให้กำลังใจตัวเองด้วยการบอกว่าเราก็ได้ปันผลกลับคืนมาอยู่ ซึ่งปันผลทั้งหมดที่เราได้กลับมาก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ บาทไงล่ะ สั้นๆ ถ้าเกิดว่าเราได้ปันผล เฉลี่ยตอนนี้นะ แบบมันจะไม่ลงต่ำไปกว่านี้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อวีคเนี่ย เราต้องใช้เวลาทั้งหมด สอง ปี หก เดือนเราถึงจะคืนทุนทุกคน ก็ถือแม่งไว้อย่างนี้แหละ มันจะไม่ขึ้นให้อีกสักรอบเลยเหรอวะ บอกแล้วว่าเงินที่เราเอามาลงทุนเนี่ย มันควรจะเป็นเงินเย็น มันควรจะเป็นเงินที่ไม่ใช้อะไร พร้อมเสียไปได้ตลอด ตัดสินใจไปแล้วอะย้อนกลับไปอีกก็คนมันไม่รู้มันก็ลงเหมือนเดิมอะ ถูกไหม จะให้อะไรไปมากกว่านี้ล่ะ ประสบการณ์ทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยประสบการณ์ ไม่มีใครลงมา แม่งเพิ่งเข้ามาลงทุนปีเดียวปีครึ่งมันจะสำเร็จเลย ก็จะเก่งเกินไป ชีวิตมันไม่สิ้นไง ทุกคนก็อย่าไปพารานอยจนแบบ เออ ไม่อยากอะไรแล้วชีวิตนี้ลงทุนมาก็ ขาดทุนสู้เอาเงินไปไว้เดิมๆดีกว่า แบบไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ออกไปจากตลาดนี้ เราก็จะกลายเป็นคนที่ ล้มเหลวในการลงทุนไง อยู่ในตลาดนี้ให้มันนานๆ ให้ประสบการณ์มันปลูกฝังเรา อืม เป็นกำลังใจให้ทุกคน เป็นกำลังใจนะจ๊ะ